สวัสดีค่ะ วันนี้มาตากแดดเปรี้ยงๆกันนะคะ จะชวนมาเล่นสนุกกันคือมุกอะไม่ค่อยได้เช็คไม้เนาะว่าปกติเรามีอะไรอยู่ในครอบครองบ้าง คราวนี้ก็เลยอยากรู้ว่าเรามีไม้อยู่ประมาณกี่ชนิดนะที่เรารู้จักชื่อ เดี๋ยวจะให้จะเฉพาะตัวที่เรารู้จักชื่อแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาไล่กันจากชั้นแรกเลยละกัน Raindrop 1นะคะ ซูยอน2นี่ซูยอน2 Purposarum 3นะคะ Red Dragonfly 4 Saragosa 5นะคะ Tolimanensis 6 Purple Dream 7 Black Rose 8นะคะ ตัวนี้เป็น Pink Saragosa 9นะคะ โมโมบิจิน 10 Superbum นะคะ 11นะคะ แล้วก็ ไอศครีม 12 อันนี้เป็นสวิโอเลนนะคะ 13 ตัวนี้เป็นไม้ใหม่ที่มุกได้มาตั้งชื่อให้น้องเขามันมาเป็น subspecies นะคะ เรียกว่า Baby Blossom 14 14 ละ ใครต่อ โห ตากแดดเล่นอะไรเนี่ย Compactum นะคะ 15 เพเลวอนเนินเบิร์ก 16 Debbie 17 Purple Delight 18 นะคะสองต้นนี้มันจะมีต้นหนึ่งที่ชื่อโพลิโดนิสนะคะ 19 นะคะ Silver Swirl นะคะ 20 ใครต่อ ผ่านมาทางนี้จะเป็นแก๊งเด็กน้อยที่เราไม่ค่อยรู้จักชื่อ Ariel 21 นะคะ Cubic Frost 22 Orpet 23 นะคะ อันนี้ไม่รู้จักชื่ออะ มินิม่า 24 นะคะ อันนี้จำชื่อไม่ได้ อันนี้ไททานอปซิด 25 คาวาตัม 26 ตัวนี้เป็นไม้คริสจำชื่อไม่ได้นะคะ คานเต้ 27 นะคะ ทิงเกอร์เบล 28 เฮรา 29 เฮรา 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 ทั้งหมดนะคะ 29 แซลมอน 30 โซโลมอน 31 นะคะ 31 แล้วนะ ข้างในพูเอบ้า 32 โมฮิแคน 33 นะคะ มันติดพลาสติกนิดนึง ข้างในก็โซโลมอน โมฮิแคน 33 อันนี้ลอล่า 34 White Lotus 35 ไม่ใช่ น้องคือ White Lily นะคะ White Lily 35 ครีมที ไหนอะครีมที36ทีรามิสุ37นะคะ อันนี้เป็นทรอมโซ่38เลอมัง39นะคะ วียอง40 40แล้ว เดี๋ยวเอาพลาสติกตรงนี้ขึ้นก่อนไม่งั้นมันจะดูกันไม่เห็น40ซาลาฮิเมะ41นะคะ เดี๋ยวขอขยายหน้าจอขึ้นแป๊บหนึ่งมันมืดมาก41แล้วก็ ต้นนี้มุกเรียกน้องว่า White Day นะคะ จริงๆน้องมาแบบไม่มีชื่อก็นับด้วยละกัน42 White Day นะคะไลลา43 Black Prince 44 Devolution 45 อันนี้ซ้ำนะคะ Missing You 46 Pebble 47 นะคะ แล้วก็ Valentine 48 อันนี้เป็นCrown Ball 49 Missing You ซ้ำนะ อันนี้เป็นอันกุยคูลาต้า อันกุยคูลาต้า50 นะคะ อันนี้ใครวะ ราฟิเน่51 นะคะ เราออน52 Purple Ilio 53 คิวลู54 อันนี้เป็น Black Swan 55 นะคะ เดลู56 ต้นนี้มุกไม่รู้ชื่อSnow Angel 57 นะคะ มอ Silver Star 58 ใช่ไหม ใช่ เฮล่าเมื่อกี้นับไปแล้วนะคะ เฮล่านับไปแล้ว Horizon 59 นะคะ Freewell 60 ชาวโรส61 ลูซิล่า62เบนบาดิส63 คิวปิด64 อันนี้ Missing You ซ้ำนะคะ อันนี้เป็น ใครนะ อันนี้เป็นใครอ่ะจำไม่ได้ เดี๋ยวผ่านไปก่อน 64 แล้วนะซูเปอร์บัม6เอ้ย 3 64 อันนี้เป็น White Cassie 65 นะคะ Strictiflora 66 Dark Ice 67อาซูริต้า68 นะคะ ไอกรีน69 ฟิโอนา70 แบมบิโน71 รูบินอนน่า72 เมจิกเลส73 ใครอีกที่จำชื่อได้ Violet Queen 74 โมโมบิจินซ้ำนะ เฮราซ้ำ เฮราซ้ำ 74 แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ อันนี้เป็น Rippling Water 75 นะคะ Baby Finger 76 อันนี้ Mrs. Richard 77 ไซเดคเคอร์ไล 78 นะคะ อันนี้เป็นไลลาซ้ำ 78 แล้วนะ ฮากุ 79 79 แล้วก็ใครอีก ในนี้มีซ้ำไหมวานิลานะคะ 80วานิลาตัวนี้โคตรสวยเลย 80 แล้วนะ Exotic 81 นะคะ แล้วก็ อันนี้ชื่อ จำชื่อไม่ได้อ่ะ น้องชื่ออะไรอ่ะ 80 แล้ว เหนื่อย Snow Bunny 81 นะคะ ลาปิเน่ 82 พวกนี้จะเป็นต้นซ้ำอันนี้เป็น อะไรนะ มันชื่อ จำไม่ได้อ่ะ เอา 82 ไว้ก่อน ติดไว้ก่อน Amazing Grace นะคะ 83 Tinkerbell ไปแล้วเมื่อกี้ เราไอ้คันเต้ ตัวนี้ 84 ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ Cinderella 85 นะคะ โอปาลีน่า 86 Sunset 87 Milk Tea 88 นะคะ แป๊บหนึ่งมีเคสมากำลังสนุกเลย ต่อค่ะ ลืมต้นนี้ไปนะคะ บิงบู 89 นะคะ แล้วก็ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ 89 แล้วก็มองบลังนะคะ 90 มอนโล 91 นะคะ อันนี้น่าจะเป็นชาเวียนา 92 นะคะ Dusty Rose 93 ข้างบนน่าจะมีแต่ต้นซ้ำนะคะ 93 แล้ว เราอ้ายทั้งหลาย 94 นะคะ ต้นนี้จำชื่อไม่ได้อ่ะ เป็นด่างด้วย 94 อันนี้เป็น Mrs. Richard ด่าง 95 นะคะ Snow Shower 96 Blue Surprise 97 แล้วก็ Pinky 98 นะคะ อันนี้เป็น Ariel ซ้ำอยู่ 98 แล้ว คอมแพคตัมไปแล้ว ลูลู 99 นะคะ ครบเลยเนี่ย อันนี้เป็นแก๊งเราอ้ายลูลู 99 แคปชั่นเฮนะคะ 100 อันนี้เป็นแซลมอนซ้ำนะคะ แล้วก็ White Snow 101 White Lotus 102 ค่ะ โอเค อันนี้คือเท่าที่เรารู้ชื่อนะ ทั้งหมด 102 ต้น แล้วก็ที่ไม่รู้ชื่ออีกประมาณ 10-20 นะคะ ไม่นับไม้ซ้ำและอื่นๆอีกมากมาย เฮ้ย เหนื่อย ใครว่างๆก็ลองมาไล่นับชื่อดูนะ ว่าตัวเองจำชื่อไม้กันได้กี่ต้น นี่จะบอกว่าเราอ้ายคันเต้ต้นนี้ ดอกสวยมากเวอร์ ดูดอก ดูดอก แล้วก็ดูต้น โอเค ฝนจะตกอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องเก็บไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวจะมาพยายามไล่ชื่อให้ดูอีกรอบหนึ่งให้มันครบๆนะคะ เห็นรูปะ มีอึ่งอ่างอยู่ในรูไหมไม่รู้เนี่ย เซ็งมากเลย มันมีอึ่งอ่างตัวหนึ่งชอบมาทำรังอยู่ในกระถางใหญ่ๆตรงนี้ของเรานะคะ โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวมุกทำงานต่อแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกันไปด้วยเด็กๆชุดต้นใหญ่ๆนี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะ